สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง Ham brick กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่ครับผมแคมปัสนะครับผมมาแฮมบิดซื้อมา5ห่อเหมือนเดิมนะครับผม ถามว่าเอ้า ตอนนี้มันหมดเขตไปแล้วไม่ใช่เหรอโหตอนนั้นแฮมบิดไปซื้อมานะแฮมบิดไปเก็บไว้ยังไม่ได้เอามารีวิวเลยเนี่ย5ห่อเหมือนเดิมนะ นี่ครับผม ตอนนี้รู้สึกแคมปัสจะเปลี่ยนเป็น มินเนี่ยนแล้วนะแต่แฮมบิดยังไม่ครบไงแฮมบิดเลยซื้อมาตอนนั้นนะ นี่แน่นอนนะยังไม่ได้แกะเลยนะมา แกะให้เห็นเลยนะเห็นเลยนะนี่นะ5ห่อนะนี่นะห่อที่1นี่นะครับผม มา ห่อที่2เนี่ยมันจะแปะแล้วมันติดยากนะ อันนี้แกะไปแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับผม เพื่อนๆหลายคนอาจจะครบแล้วนะ หลายๆคนก็ยังไม่ครบเหมือนกับแฮมบิดนะแฮมบิดที่ยังไม่ครบเลยอ่ะ นี่นะ ก็แกะยากนี้นะครับผมทำไงดีอ่ะ นี่นะยังไม่แกะนะ เอาที่มันง่ายๆก่อนก็ได้นะโหแต่ยากทุกอันเลยอ่ะเมื่อกี้มีง่ายมาอันนึงนะ อ๋อนี่มา เดี๋ยวจะมาลุ้นพร้อมๆกันนะ5ห่อก็มี10ใบนะครับผม มา เรามาดูเอาอันที่มันง่ายๆออกก่อนก็ได้ นี่ครับผม ถ้าเพื่อนๆครบแล้วนี่ก็โหเก็บมินเนี่ยนต่อเลยนะแฮมมิดยังไม่ได้ซื้อของมินเนี่ยนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากไปเซเว่นตอนนี้รู้สึกจะเป็นมินเนี่ยนนะ เป็นแบบการ์ดสี่เหลี่ยมนะ แต่แฮมบิดอยากได้ของ DC อ่ะชอบฮีโร่นะมินเนี่ยนรู้สึกแฮมบิดยังแบบเฉยๆอยู่นะเพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบนะ แต่แฮมบิดรู้สึกแบบ ยังเฉยๆกับมันอยู่นะ อาจจะซื้อมาเก็บสะสมก็ได้นะมาเรามาลุ้นกันครับนี่ครับ5ห่อนะครับผม นี่เหยียบนิดนึง มา เรามาดูวันแรกเลยนะครับว่าเป็นตัวอะไร ปึ๊บออกมา นี่ฮะ มาเลย บิดไม่รู้ จะได้ตัวอะไรนะ ขอไม่ซ้ำอย่างเดียวนะ ซื้อมา5ห่อนี้รู้สึก หายากแล้วนะตอนนี้แฮมบิดซื้อแล้วเก็บไว้นะยังไม่เอามารีวิววันนี้ เพื่อนๆตอนนี้แหละมาตัวอะไรปุ๊บอุ้ย Green Arrow นะ เหมือนน่าจะได้แล้วนะครับผม มาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขาจะซ้ำ อู้ออกมา ตัวอะไร ดูพร้อมกัน บึ๊บโอ้ย นี่ฮะ เป็นตัวร้ายน่าจะเป็นซูเปอร์แมนนะ เบอร์ที่59พลัง 64,000 นะครับผมมา ไม่เป็นไรซ้ำไม่ซ้ำไม่เป็นไร แฮมบิดซื้อมาถึงที่สุดอะหาถ้า สาขาไหนหลงเหลืออยู่แฮมบิดก็จะจัดมานะปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปึ๊บอุ้ยซูเปอร์เกิร์ลนะครับผมแฮมบิดนั้นยังไม่มีนะตัวนี้นะพลัง 72,000 นะ number ที่56นี่ครับผม โอ้ยสวยงามนะขอไว้ตรงกลางเลยนะตอนนี้ยังไม่มีนะ มา อันต่อไป อันต่อไป โอ้มา อันต่อไปออกมาเลยอึ๊บ อุ้ยติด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  มา ตัวอะไร บึ๊บอุ้ยซ้ำฮะ เบอร์ที่59นะคู่กันเลย มาตอนนี้แฮมบิดรู้ไม่ซ้ำลุ้นไม่ซ้ำอย่างเดียวเพราะตอนนี้แบบหาซื้อไม่ได้แล้วนะ โอ้ยต้องลุ้นไม่ซ้ำอย่างเดียวอะ มา ออกมาตัวอะไร ตัวอะไร บึ๊บอุ้ยซุปเปอร์แมนนะผมพลัง 92,000 นะ โอ้ตัวนี้ไม่รู้ได้หรือยังนะนี่สู้ซุปเปอร์เกิร์ลเลย คู่ซุปเปอร์เกิร์ลเลย มาตัวอะไรอู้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 อะไรอู้อู้อู้อะไรปึ๊บอุ้ยซุปเปอร์เกิร์ลครับซ้ำนะโอ้ย ทำไมเซตนี้แฮมบิดซ้ำ2ใบเลยอะ4ใบแล้วนะ เหลืออีก4ใบ ขอเป็นการ์ดพิเศษสักใบหนึ่งก็ได้มา ด้านไหนด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอะไรเบื้องหลังด้านหลังแต่ยังไม่รู้หรอกตัวอะไร มา บึ๊บอุ้ยเรื่องนี้จะได้แล้วนะเบอร์ที่26นะครับพลัง 66,000 นะครับผม มันเป็นตัวลายป่ะบิดไม่ทราบเหมือนกันนะ มา เดี๋ยว มา เหลืออีก3ใบ เหลืออีก3ใบ ล็อตนี้ขอให้ได้พิเศษสักใบ ขอให้ได้พิเศษสักใบอุ้ย เดอะชีต้านะโอ้โหตัวนี้แฮมบิดยังไม่เคยได้แน่นอนครับ number ที่65นะครับพลัง 29,000 นะเดี๋ยวจะเป็นตัวร้ายในเรื่อง Wonder Woman นะครับผมไว้ตรงกลางเลยดีอุ้ยยังไม่มีแน่นอนนะ เหลือ2ใบสุดท้ายแล้วมา2ใบสุดท้ายแล้วมา ไม่รู้ตัวอะไร มา ออกมา โอ้โหฉีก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 มาตัวอะไรบึ๊บอุ้ย Green Lantern นะรู้สึก เบอร์ number ที่6น่ายังไม่เคยได้นะโอ้ถือว่าเจ๋งนะพลัง 72,000 นะครับผมไว้ตรงกลางเลย ตัวนี้นะยังไม่ได้นะผม มา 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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ย บึ๊บ อะไร ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวพิเศษเนี่ยก็ดีเสทุบอะไรอุ้ยอควาแมนนะครับบัมเบอร์ที่92พลัง 72,000 นะโอ้ยตัวนี้แฮมบิทก็น่าจะยังไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ไว้ตรงกลางเลย ตัวนี้ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับผม นี่ครับผมโอ้โห สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการรีวิวของแฮมบิทนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมอุ้ยแคมปัสตอนนี้ของ DC นี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นแบบ มินเนี่ยนหมดแล้วนะ บางสาขาอาจจะลงเหลือล็อตเก่าๆนะต้องดูแบบคุยคุยอยู่ด้านในนะ ถ้ายังมีอยู่นะครับผมเพื่อนสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมกดติดตามหรือดูย้อนหลังได้ที่แฮมบิท
ครับมา
รีวิวแคมปัสเหรียญ Justice League ไปนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงน่าจะมี อีกคลิปหนึ่งนะที่ยังเป็น Justice League นะครับผมเหมือนแฮมบิทจะซื้อเก็บไว้นะเดี๋ยวแฮมบิทจะไปหาดูนะ ถ้ายังมีอยู่แฮมบิทจะเอามารีวิวอีกนะครับผมถ้าครบไม่ครบยังไงเดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆ กันอีกนะครับผมใน EP หน้าๆนะครับผมสำหรับวันนี้แฮมบิทขอลาไปก่อนนะครับผมพร้อมกับชีต้านะโอ้ยตัวนี้ เด็ดจริงๆ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ